วิปติปติ
ปฏิปติ
พหายา
ยา
สัพพสัมปติ
สัมปติ
สุติยา
ติยา
สัพพทุกขา
สัพพทุกขา
สัพพพยา
พยา
สัพพโลคา
โลคา
วินาสายะ
สายะ
ปริตัง
ปริตัง
พุทธมัง
พุทธมัง
คลัง
คลัง
อาราธนานัง
นัตนัง
กโลมา
กโลมา
เป่าสักเทเทวดามาเป็นพระขีพยาธิ มาฮะ
ผลิตวานเมตังสเมตตาปทันตา อวิกิตกิตาปริตังปนันตุสกเกกาเมจรูเปคิริสิกรตเตจันตลิเควิมาเน ทิเปรเตจะ กาเมตรวนะกาเนเคหะวัตุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะระวิสเมยกะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปตันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปตันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมปทัน ตา
ตั้งไว้ นะโมนะ นะโมตัส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณัง
คาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคา
ชามิตติยัม
ปิพุทธังสรณังคาชามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ
อิปิโสภะคะ
วะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติริโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนัยโกปัจ
จตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
กสังโฆย
ติตังจัตตาริปุริสายุคาริอัฏฐปุริสาบุคลาเอสะ
ภะคะวะ
โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัก
ขินายโย
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสติ
สงสาร
สมปินิมิตสาพุทันตังกริเมกลังอุทิตโกกัสเสนามาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโด
ตันเตจะสา
ภวันตุเตชยมังคลานิวลากิเลสมภิโยติสสัม
ปรัต
ติงโกลัมปนาลวกมากมทาตยาขังกันติสุทันต
วิตินา
จิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิวลากิริงกัสวลังอติมัตตภูตัง
กาวาคิจาก
กวสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอุกิตกากมติหาตสุธารุนันตังราวันติโย
ชนะปะทังปุริมาล
วันตังอินทิปิสังกตมโนจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิยตวานากาตมุตลังอิวะ
คาพิ
นิยากินจายตุตวจนังสนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโต
ตัน
เตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติ
สัจจกวาตะเก
ตุงวาทาปิโรปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิอินโทปนันทพุจกังวิพุตังมหิติงพุเตระ
เทระพุทธเกนะต
มาปยันโตอินโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิยุคาหติติพุจเกนะสุทัตหาทังพัมมังวิสุทธิสุติเมธิปกาพิธานังญาณากเตนะวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจ
โนติน
ทิเนสรเตมตันติหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกัมมยนโรสปัญโย
มหาการุณิ
โก
นาโตหิตายสัพพปานินางกุเลตวะปารมีสัพพปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะ
โหตุเตชย
มังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย โหหิจยันตุจยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอั
ปปะโตปโมตติ
สุนากาตังสุมังคลังสุปภาตังสุจิตังสุขโนสุโมตยสุเยตังปัมมจาริสุปทัง
กินัง
กายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปริติเตปทากินาปทากินานิกัต
ตวานรปันตเต
ปาทากิเน ยันตังสันตังปะตังอภิสมิจสะโกอุโสจะสุโมโจจะสุโมโจจะสมุตุอนัตติมานิสันตุ
สโก
จะสุปโรจะอปกิโต
จะสันละมุขโวติ
สันอินทริโยจะนิปโก
จะอปกะโกกุเรสุอนันุกินโตนะจะโกตังสมาจเรกินติเยนะวินโยปเรอุปวัตไตยงสุขิโนวาเกมิโนโหนตุสาเปสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกขิปานะภูตาติตสาวา
ทาวาทาวาอนว
เสส
ติกาวาเยมหันตาวามัชฌิมาลสกาอนุกตุราติตาวาเยจาติตาเยจตุเรวสันติอวิตุเลภูตาวาสัมภเว
สีวาสเปสัต
ตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโพเพตนาติมันเยกกาตจินังกินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญาสัญญาสตุ
กมิจยมาตาย
ตานิยังพุทธังอายุสาเอกมุตตมนุราเกเอวันปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพ
พโลกัสสมิง
มานะสัมภาวะเยอปริมาณังพุทธังอโตจติริยันจะอสัมปาตังอเวรังอสัมปาตังติตัน
จรังนิสินโนวาสยา
ยาโนวายาวตัสวิกตมินโตเอตังสติงอติตายะพรหมเมตังวิหารังอินทวาหุติติจานุปกัมมัน
ศีลวั
ทัส
สเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกตังในจาตุสัพพสยังปุระเรติเต
ปมานุ
อัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณนานาปิสรภูโมสิกากตาเม
ลกากตาเมปริตาปฏิกมันตุพุทธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
จยสนาก
ตาพุทธาเจตวามาลังสวาหานังจตุสัจจสปังละสังเยปิวิงสุนราสปาทนังกรา
ตโยพุทธาอัตเวส
สตินายกาสเปปฏิติตาไมหังมัตตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมตวิโรจเนสังโฆปฏิติโตไมหังอุเรสะปะคุณังกโรอัตเยเมอนุรุตโตสารีปุตโตจะทักขิเนโกนตัญโยปฏิภา
กัสมิงโมกัลลาโน
โนจวามะเกตากิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโพจะมหานาโมอุปาสุงวามโสตะเกเกสันโตปิติภากัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโน
สิริสัมปันโนโสปิโต
มุนิ
ปุงกโวกุมารกัสสโปเต
เตโลมเหสีกิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนินจังปฏิตาสิคุณากโรปุณโนอังคุริมาโลจะอุปารินันตเสวริเทระปัญจอิเมจาตานาราเตติลกามมะเสสสิติมหาเทราวิชิตาชิน
สาวกาเอเตเสติ
ติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาจรันตาชินเตเสนะอังกมังเยสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตากิเนเมตสุ
ตกังตชากังปัจจ
โตอาสิวาเมอังคุริมาลกังกันตโมรปริตัญจานานานิยสุตกังอากาเสจ
ตนัง
อาสิเสสาวาการสันจิตาชินา นาวรสังโยตาสัตตปาการรังกตาวาต
ปิตาปิสัญจาตา
ปาหิราจันตุปัตตวาเสสาวิริยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจ
เจนะ
สตาสัมพุทธปัญจเลชินปัญจลวัจจามิวิหารันตังมหิตเลสตาปาเลนตุมังสะเพเต
มหาปุริสาสปาอิเจวมัน
มันโตสุพุตโตสุราโคจินานุภาเวนะจิตุปัตตโวธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะ
จิตันตรายโยสัตตัมมานุ
ภาวะปาริโตจารามิจินปัญจเล
ติ พุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะจินตตยานุภาเวนะจินสวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาสัพเพเตภยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกปรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอนิกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิตนังราปังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภกังโพธิจยสวาสตวัสสาจาโยจะชีวสิทธิภวันตุเต สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพ คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภ
วัตุสัพพมังคลัง
ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต สาธุการสวดเจริญพระพุทธมนต์ก็จบลงฉลองศรัทธาญาติโยม
เอากล่าวคำถวายละ ทุกเฮียนนะ
เอาถวายถวายได้ถวายน้ำกันจับน้ำกัน สาธุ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  สาธุสาธุสาธุ
น้ำไม่หยาดได้ลูกนะ